มาถึงช่วงสุดท้ายของอวดดีโชว์แล้วนะคะ อย่างที่มิ้นบอกเนี่ยนะคะว่าเรายังมีความพิเศษของเรอีจินมาเล่าให้ฟังอีกนะคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่อยากจะทดลองใช้
ใช่ค่ะ ใช
นะคะว่าประสบความสำเร็จหรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้าง
่ค่ะ
น้องปุยนุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดี
นะ น่าพิสูจน์มากเลยคนเนี้ย
น่าพิสูจน์มากเลยอยากถามน้องปุยนุ่นว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะคะ
เนาะเนาะ
เกี่ยวกับเรื่องสัดส่วนตัวเอง
จริงๆเนี่ยกุ้มใจนะคะในทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นแขนเลยค่ะพี่มิ้น
เออต้นแขน
เอวพุงทุกอย่างเลยนะคะหรือ
เอ ว
เออ
เรียกว่าห่วงยางนั่นเองใช่ไหนจะน่อง
ห่วงยางใช่ไหมเออ อืม
ค่ะ
นะคะที่เหมือนโต๊ะสนุกมากเลย
แต่
โอ้โ
ค่ะ
หน้าเขาสวยนะหน้าสวยผิวสวย
หใช่ใช่กำลังจะพูด ว่าหน้าเขาเป็นคนที่หน้าแบบหน้าสวยหน้าเล็ก
อืม ใช่
ถ้าสมมติว่าเนอะ
อืม
ไม่มีแบบตัดปัญหาตรงนี้ไปก็น่าจะโอเคเลยแหละ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วเคยไปลดความอ้วนหรือไปอะไร ที่ไหนบ้างไหมคะ
อืม
หรือว่าลอง
เคยจริงๆแล้วเนี่ยเคยทานยาลดความอ้วนนะคะยา
ค่ะ
อืม
ลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเกือบจะไปดูดไขมันด้วยค่ะถ้าใช่ใช่ค่ะพี่มิ้นถ้าไม่เจอข่าวว่าดูดไขมันแล้วแบบตายค่ะใช่อันนี้ไปแล้วนะคะ
อุ๊ยจริงเหรอ เสียชีวิตใช่ไหมอืม
อ้าวแล้วกินยาลดความอ้วนมันมีผลอะไรไหมอะ
มีค่ะจริงๆแล้วเนี่ยลดไป10โลแล้วค่ะพี่โอแต่ว่าโยโย่กลับมา20ค่ะ
อุ้ยเหรอ
จริงแล้วเนี่ยเนาะคนที่อยากจะทานยาลดความอ้วนเนี่ยต้องศึกษาว่าเนี่ยเคยเห็นผลว่าโยโย่กลับมาหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ก็เป็นปัญหา
ใช่ ใช่ อืม
อ่ะอย่างนั้นพร้อมจะทดลองเลยจริงไหมคะคิดว่าตัวเองเนี่ยจะลดได้เยอะไหม
คิดว่าเห็นพี่มิ้นเนี่ยนะคะเป็นขนาดนี้แล้วอะค่ะ
เออ
เออ
คิดว่าต้องลดได้
เออ
นางก็พังมาก่อนเหมือนกันละ
แน่นอนค่ะ ใช่ไหมคะ
เอออย่างนั้นเดี๋ยวเรามาวัดสัดส่วนน้องไว้ไหมพี่โอเนาะ
ดีก็ดีค่ะดี
มินจะวัดจากตรงนี้เลยข้อพับของน้องขึ้นมาประมาณสัก5
ควร อืม
นิ้วหลังจากนั้นแล้วเราจะวัดไว้ก่อนว่า 5 นิ้วของบริเวณตรงเนี้ย
อืม อืมสดสดเลยนะ
มัน สดๆเลยมันจะได้เท่าไหร่ ได้ประมาณ12นิดๆเอวด้วยเอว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 
ห่วงยางค่ะ
เออเอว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 โอ้31นะคะ ทีนี้ขาดีกว่าค่ะวัดจากหัวเข่าขึ้นมาประมาณสัก7 นิ้ว นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาวัดจุดเดิม ประมาณ22เนาะขา22เอว31รอบแขนอยู่ที่
12
12โอเคนะเอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราให้น้อง
อืม ไปวัดเลยใช่ไหมคะเอ้ยไปใส่เลย
ไปใส่แล้วเดี๋ยวกลับมาวัด
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ระหว่างที่น้องไปเปลี่ยนชุดเรามาคุยกันก่อนเลยดีกว่าคุยถึงเรื่องแมคค่าชาโค
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ใช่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 แมคคา charcoal เนี่ยคือมันเป็น
คือ
พืชตระกูลเมืองหนาวค่ะอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย
อืม ค่ะ
คือเป็นถั่วชนิดหนึ่งชื่อว่าแมคคาเดเมียเราทานเม็ดมันก็จะมีประโยชน์เยอะทีนี้เปลือกของเขาก็ยังมีประโยชน์ดีค่ะพี่โอเปลือกของเขาเนี่ยเมื่อเอาไปเผาจนกลายเป็นผงอิเล็กตรอนแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ ใช่ อืม อืม
มันสามารถที่จะนำมา อยู่ในชุดของ Reijin Slimming ได้อีก คืออันนี้เรามีการวิจัยมาแล้วนะคะ จากมหาวิทยาลัยชื่อดังในต่างประเทศ แล้วก็มหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศไทย
ค่ะ
ว่าเปลือกของถั่วแมคคาเดเมียเมื่อเอาไปเผาจนกลายเป็นผงอิเล็กตรอนเมื่อถักทอลงไปในชุดแล้วเนี่ย
อืม
มันสามารถที่จะดูดซับกลิ่นอับในร่างกายของเราได้
อืม
ดูดซับเหงื่อของเราเนี่ยให้ระบายออกได้
ค่ะ
คุณสมบัติที่ 2 คือมันสามารถดีท็อกของเสียออกจากร่างกายได้ เช่น บางทีเราไปซื้อครีมทาผิวที่มันไม่มีอย.
อื ม
เราอาบน้ำสบู่ที่มันมีสารเคมี
อืม
เราไปเจอมลภาวะต่างๆ ที่มันโดนผิวของเรา
อืม
มันสามารถที่จะดีท็อกเอาของพวกนี้ออกไปทางเหงื่อและปัสสาวะได้
อื
จากไอแมคคา
ม
charcoal และคุณสมบัติที่ 3เนี่ยมันคือสามารถที่จะ
ก็ดีสิ อืม
burn ไขมันได้อีกหนึ่งครั้ง หลังจากที่ไอเม็ด dot เนี่ยมันสามารถ burn ไขมันได้ละ
อืม
ไอแมคคา charcoal เนี่ยมันอยู่ในเส้นด้ายของชุดเราทั้งชุดเลย
ก็ burn อีก
มันก็ burn อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นจุดไหนเนี่ยที่มันมีชุดเนี่ยมันก็จะ burn ไขมันได้อีกรอบหนึ่ง
อืม ตายละ
เนี่ยหัวลงหัวไหล่ตรงเนี้ยตรงไหนที่เป็นเนื้อผ้าเนี่ยมัน burn หมดเลยค่ะพี่โอ
อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ชุดมาเจอกับเม็ด dot นะคะแมคคา
อืม
charcoal มาเจอกับเม็ด dot มันจะยิ่งทะลุทะลวงนะคะ ไขมันลงไปลึกถึง 14 ไมโครเมตร หรือลึกลงไป 3-6 นิ้วใต้ผิวของเรา
โอ
ทำการ burn เอาไขมันออกได้
้
เพราะฉะนั้นไขมันลึกสุดก็คือเซลลูไลท์
ค่ะ ใช่
ผิวเปลือกส้ม ไขมันที่มันเกาะตามเส้นเลือดพวกนี้จะถูก burn ออกหมดเพราะชุดนี้มันเปรียบเสมือนออกกำลังกาย
อืม อืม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  ค่ะ
ใส่นั่งเท่ากับใส่เดินใส่เดินแบบนี้ค่ะ
เออ
เท่ากับใส่วิ่งละ แต่ถ้าคุณใส่ชุดนี้ไปวิ่งออกกำลังกายเล่นโยคะหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะเท่ากับคุณวิ่ง4เท่า
อืม
ใส่ชุดนี้ซิทอัพ 20 ครั้งเท่าคุณซิทอัพ 80 ครั้ง
โอ้โห คือกลายเป็นว่าชุดนี้นี่แบบ full option เนอะ
Full option ค่ะ
จะหมายถึงว่าเป็นชุดออกกำลังกายก็ได้เลยอะคือเป็นชุดออกกำลังกายชุดแฟชั่นชุดอะไรเออคุ้มเลย
ได้เลยค่ะเพราะว่า ใช่ ใส่นั่งได้ ใส่นอนได้
เออนอนได้เดินนะโอ้ตาย
ใส่ออกกำลังกายได้ใส่ทุกอย่างได้หมดที่พี่โอพูดเลยค่ะ
เออนั่นน่ะสิแล้วใส่ก็ยังผอมสามารถที่จะนำไขมันออกไปได้
ใช่ใช่ ใช่
burn ได้ด้วยเลย
ถูกต้องแล้วทุกครั้งที่คุณใส่ชุดนี้
อืม
มันสามารถอย่างเสื้อเนี่ยเก็บสัดส่วนส่วนเกินทั้งหมดเนี่ย9จุดนะคะ
อืม
กางเกงเก็บทั้งหมด 12 จุด
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันเก็บสัดส่วนส่วนเกินคุณแล้ว มันทำให้คุณตัวเล็กเลยตั้งแต่ครั้งแรกเก็บ
อืม
3-6 นิ้วนี่ถือว่าเยอะมาก
อืม ครั้งแรก3-6 นิ้วเยอะ
ใช่ใส่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆตัวก็เล็กอย่างถาวรให้เรานึกเสมอค่ะว่าถ้าเราอยากพร้อมเนี่ยเราใส่ชุดนี้เหมือนเราออกกำลังกายเราจะมีกำลังใจในการใส่ตลอดเวลา
อืม อืม
วันหนึ่งเนี่ยคุณใส่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงขึ้นไป
ค่ะ
นะคะลองสังเกตตัวเองในรอบ 1 สัปดาห์ดูนะคะว่าเอวคุณเนี่ยจากกางเกงเนี่ยไซส์
อืม
XL เนี่ยมันจะขยับไซส์ได้ ออกแบบมาถูกต้องตามหลักสรีระของร่างกายมนุษย์
อืม อืม
ไม่เน้นเหมือนกับสเตย์ราคาถูก
เออ
สเตย์ราคาถูกบางยี่ห้อใส่ไปนานๆเฮ้ยปวดหลังละกระดูกเริ่มทับเส้นประสาทเพราะอะไร ไอ้พวกนั้นเนี่ยไม่คำนวณว่ามันจะไปทับเส้นไหมฉันขอให้รัดไว้ก่อนอีกคนผลิตไม่รู้มันใส่มันหรือเปล่า
อืม เออเข้าใจ
ถูกไหมฮะแต่ชุดเราอะใส่ได้นาน24ชั่วโมงก็ได้
เพราะมันยืดอะเนาะไม่ได้มีเป็นแบบว่าอะไรแข็งแข็ง
เป็นโครงเหล็กเป็นปุ่มแล้วไม่มี
อืมอืมอืม
ตะกงตะเข็บแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณรู้สึกใส่และสบายมากใช่ค่ะ
อืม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  สบายเออนอกจากใส่สบายลดความอ้วนประหยัด
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกนะเนี่ยข้อดีแฟชั่นอีกโอ้โหใส่ทั้งหน้าร้อนก็ได้หน้าหนาวก็ได้ไปชุดออกกำลังกายก็ได้
ใช่ แฟชั่นด้วย ใช่ ใช่ใส่ได้ทั้งครอบครัวใช่
รักษา รักษายังไง
รักษาใช่ไหมก็คือสามารถที่จะซักเหมือนชุดชั้นในปกติ
เออ รักษาง่ายอีก
รักษาง่ายเก็บดีๆรักษาดีๆนะคะใช้ได้นานเกิน10ปี
โอ๊ยคุยกันมานานแล้วไม่รู้น้องเสร็จหรือยังเนอะปุยนุ่นเนี่ยปุย
ค่ะ ปุยนุ่น
เสร็จแล้วค่
นุ่น
อ้าวเสร็จแล้วมาเลยลูก
ะ
โอ้โห
มาเลยโอ้ยผอมมาเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิใช่ใช่แต่ดูแตกต่างเลยเนอะลองวัดกันเลยมาว่าอยากรู้
ผอมมาเลยอ่ะ เนาะ วั ดเลยดีกว่านี่วัดแขนของเรานะคะแขนของเราจากเดิมอยู่ที่12ใช่ไหมคะตอนนี้เหลือเท่าไหร่มาที่เฮ้ย11ครึ่งอะ
เนอะเนอะเนอะ ค่ะ ได้เลย เออ
แขนเป็น11ครึ่งทีนี้มาตรงเอวดีกว่าเฮ้ย29เฮ้ยตอนแรก31นะ
31เลยค่ะพี่มิ้น
ใช่สิ
ขาดีกว่าพี่โออยากรู้
เออขา
ขาเนี่ยเป็นอะไรที่ลดยากมากเลยนะ
ใช่ใช่คือไอ้ครึ่งนิ้วนิ้วหนึ่งนี่มันเป็นผลต่อไซส์เสื้อผ้าเลยนะ
ใช่ใช่พี่โอใช่
ใช่
ขาเมื่อกี้เราได้22
ค่ะ
โอ้ นี่
20ใช่ไหม
20อ่ะ คุณผู้ชม
ลดแต่ละสัดส่วนเนี่ยถึงบอกไงคะว่าคือนี่คือครั้งแรกที่เราลองใส่แล้วรู้สึกเป็นยังไงอย่างที่มินถามเป็นไงอึดอัดไหมหรือว่า เป็นยังไงความรู้สึก
รู้สึกเหมือนใส่เสื้อผ้าปกติอะค่ะแต่ว่าพอเดินออกมาแล้วเนี่ยจากที่แบบเดินแล้วแกว่งแกว่งจะดูเพๆแต่พอออกมารู้สึกเหมือนโดนแบบจัดระเบียบแล้ว
เป๊ะๆหน่อยใช่ไหม มันรู้สึกแน่นขึ้นนะ
ใช่ค่ะ firm มากค่ะ
เออเลอตรงนี้
เนอะมันก็ด้วยผ้าหรืออะไรที่กระชับเราไว้และคิดว่าจะใส่ตลอดไหม
ใช่ใช่
คิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะคะใส่ตลอดแน่นอนค่ะงั้นชุดนี้ขอได้ไหมคะเนี่ย
ใช่ นั่น
โอ้ ซื้ออ๋อ
3,900
ซื้อหน่อยซื้อไหม
3,900
3,900 ทันไหมโทรทันไหม
ซื้อไหม
กางเกงแถม
ตอนนี้ กางเกงแถมนะ
ใช่ 3 บาท 5ไอ้3 บาท 50นะ3
ใช่
ปีใช้ไปเลยเก็บดีๆใช้ถึง10 ปี
ใช่ 10 ปีเนาะ
แล้วขอบอกเลยนะคะตอนใส่ใส่ง่ายมากเหมือนเสื้อผ้าปกติใช่ค่ะ
ใส่ง่ายใช่ไหม
ค่ะ
ง่ายมาก
แม่นางชอบนางชอบวันนี้เดี๋ยวมินย้ำเบอร์ให้ดีกว่าเนาะว่าสำหรับคนที่สนใจนะคะโทรเลยนะคะที่02นะคะ 2903988และ022903999ซื้อเสื้ออย่างเดียวค่ะ
อืม ค่ะ อืม
3,900 นะคะมี2สีสีครีมแล้วก็สีดำนะคะแถมกางเกงขายาวให้ไปเลยค่ะเสื้อเนี่ยเก็บสัดส่วนส่วนเกินทั้งหมด9จุดกางเกงเก็บ12จุดคู่นี้จากปกตินะเกือบหมื่นละวันนี้คุณจ่ายแค่
อืม
3,900 พอค่ะนี่
อืมได้ทั้งชุดเลย
ใส่ได้ทั้งบ้านนะคะคุณพ่อได้คุณแม่ได้พี่สาวพี่ชายพี่สะใภ้ได้หมด
อืม พอแล้ว
เออหรือ
ควรจะอย่างนี้ควรจะมีสัก5ชุดแล้วเธอสลับกันใส่ก็ได้นะเออ
ใช่ ใช่ เปลี่ยนกัน แล้วก็เหมาะกับคนประเภทที่อย่างนี้พี่โอปวดหัวเข่าปวดข้อปวดหลัง
ใช่ใช่ เออกำลังจะถาม คือใส่ได้เลย
อืม
ผู้สูงอายุใส่ได้ไหม
อืม ได้ค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่สะดวกในการออกกำลังกายเพราะว่าร่างกายอ่ะแบบว่าเคลื่อนไหวแล้วมันจะเจ็บปวดพวกกล้ามเนื้อข้อต่อใส่ชุดนี้ก็สามารถได้
อืมจริง อืมอืมใช่
burn ไขมันตลอดเวลา
อืม
นะคะแล้วก็เหมือนร่างกายเราได้ออกกำลังกายเพราะมันจะทำการเผาผลาญเลือดลมไหลเวียนด้วย
ค่ะ อ่ะ
ไขมันหายพุงยุบเอวเล็ก เปลี่ยนไซส์จาก XL เป็น S ด้วย Reijin Slimming สั่งซื้อตอนนี้ที่ 02 290 3988 02 290 3999 เสื้อแขนยาวเก็บส่วนเกิน 1 ตัว จ่ายเพียง 3,900 บาท 30 สายแรกรับฟรี กางเกงยกสะโพกและปรับขาเรียวเล็ก มูลค่า 2,500 บาท โทร 02 290 3988 02 290 3999 จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
รีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะแค่ 30 สายแรกเท่านั้นเลยนะคะรีบโทรกันเข้ามาวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอบคุณทั้งสองคนมากขอบคุณนะคะ
30 สาย ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะหมดเวลาแล้วเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำโรงแรมดรีมสุขุมวิทซอย 15 เพียง 3 นาทีจาก BTS อโศก ห้องพักราคาพิเศษสำหรับคนไทย เพียงคืนละ 1,900 บาท โทร 02 257 8500